เดินทางมาถึงวันที่ ยี่สิบสองแล้วเด้กับการทำไอ
ยังไม่หลุด
เอฟ เด้อทุกคน ยี่สิบสอง วันมานี่ยังไม่หลุด ไอ เอฟยายมนทำ
ยายนะ
ไอ เอฟ ยี่สิบสามทับหนึ่งเด้ยังมีคนมาถามอยู่ในช่องดำอยู่เด้ทุกคนว่า
ยังคน
ไอ เอฟ ยี่สิบสามทับหนึ่งเดี๋ยวยายมนจะเล่าให้ฟังเด้อว่ามันคืออะไร
คืออะไร
ไอ เอฟ ยี่สิบสามทับหนึ่งคือหยุดกิน ยี่สิบสาม ชั่วโมงกิน หนึ่ง ชั่วโมงจ้าคือภายใน ยี่สิบสาม ชั่วโมงนี่นะกินได้แต่น้ำกับกาแฟชาเขียวอะไรประมาณนี้จ้าของเองนะมี
ก็คือวันหนึ่ง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ใช้เวลากิน หนึ่ง ชั่วโมงอีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงหยุดกินจ้าคือ ไอ เอฟ ยี่สิบสามทับหนึ่งกินได้แค่ หนึ่ง ชั่วโมงจ้าภายใน หนึ่ง ชั่วโมงกินให้อิ่มๆเลยจ้ากินให้อิ่มๆกินให้เยอะๆจ้าใครอยากลดเร็วก็งดแป้งงดน้ำตาลงดไขมันจ้าแต่ในระหว่างมื้อถ้าใครยังไม่อยากลดเร็วไปเรื่อยๆอย่างยายมนกินได้จ้าแป้งน้ำตาลไขมันกินได้จ้าสบายๆจ้าแป้งไขมันน้ำตาลยังกินอยู่จ้าแต่ลดปริมาณในเวลาที่ยายมนกินในหนึ่งชั่วโมงนี่จ้าในหนึ่งชั่วโมงที่ยายมนกินยายมนจะกินให้อิ่มๆเลยจ้าไขมันแป้งน้ำตาลก็ยังไม่ได้ลดเท่าไรจ้าก็กินอยู่จ้าแต่ว่าในมื้อที่เรากินนี่จ้าต้องกินอยู่ในมื้อที่เรากินหลังจากนั้นก็กินได้แค่กาแฟกับน้ำเท่านั้นจ้าทุเรียนก็กินได้นะทุกคนแต่ว่าในมื้อที่เรากินน่ะไม่ต้องกินข้าวจ้าเพราะว่าทุเรียนกับข้าวทุเรียนกับข้าวหนึ่งจานน่ะแคลอรี่เท่ากันจ้าถ้าวันไหนกินทุเรียนหนึ่งพูก็งดข้าวไปหนึ่งจานจ้าทุเรียนกินได้จ้าสำหรับคนทำไอเอฟ
ในระหว่างมื้อ แต่ยายมนทำ ไอเอฟยี่สิบสามทับหนึ่งแบบ แต่ยายมนกินอยู่ลง จากที่ศึกษามา วันนี้ยายมนก็กินหลายอย่างเลยจ้าผัดเผ็ดเครื่องในไก่
ต้มผักมะเขือพวงลวกเห็ดฟางแล้วก็นึ่งอกไก่แล้วก็หน่อไม้จ้าแล้วก็ผักมะเขือน้ำพริกจ้าวันนี้เยอะแยะเลยลูกมาบ้านจ้ากินข้าวกับแม่จ้าวันนี้กินข้าวกับครอบครัวจ้าของกินเยอะแยะเลยจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาสวัสดีเพื่อนๆเพียงเท่านี้เลยจ้าสวัสดีจ้า